เราจะไม่ให้ภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นแบบนี้อีกได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ แต่เราจะเตรียมตัวได้ยังไง อันนี้เป็นคำตอบที่สำคัญกว่านี้
น้ำมาเยอะพวกเศษไม้เศษอะไรไหลมา
ขั้นตอนแรกของเฟสแรกคือเราจะเรียกว่า immediate relief ซึ่งเป็นการบรรเทาภัยพิบัติ ซึ่งหลายคนจะชอบอยู่ในเฟสแรกเลย เพราะถ้าพูดความจริงเฟสแรกมีการตลาดกับ branding มากที่สุด หลายคนก็จะรู้ว่า เออ อันนี้เป็นขั้นตอนที่ง่ายมาก คนจะทำยังไงที่จะช่วยเหลือแจกข้าวสารที่จะช่วยสร้างบ้าน มนุษย์เราที่อยู่ในเมืองเชียงรายแบบนี้และเมืองต่างๆ ที่เจอภัยพิบัติ เราอยู่เฟสแรกตลอดไม่ได้ เราต้อง move on กับชีวิตด้วย ดังนั้นหลังจากเฟสนี้เป็นเฟสที่สำคัญกว่า ซึ่งผมเรียกว่าเป็นการฟื้นฟูแบบองค์รวม เพราะเราต้องคิดถึงหลายๆจุดที่มาทำด้วยกัน เฟสนี้แหละยาก หลายคนไม่อยากเข้ามาที่จะคุยเรื่องเฟสนี้ แล้วไม่มีใครที่จะมาถ่ายทอด ไม่มีใครที่จะมาถ่ายรูป ไม่มีใครที่จะมาทำการตลาด ให้หน่วยงานและคนที่จะอยู่รับผิดชอบเฟสนี้ได้ เฟสที่สองเรารวมถึงชุมชนและสังคมด้วย เพราะหลายชุมชนถ้าเขาโดนย้ายออก เขาก็ต้องเปลี่ยนหมู่บ้าน สังคมชาติพันธุ์ต่างๆ ถ้าเขาย้ายเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่เป็นคนของเขาและชาติพันธุ์ของเขา เขาจะทำยังไง พวกหมู่บ้าน พวกผู้ใหญ่บ้านเขาต้องมา planning เรื่องของชุมชนกับสังคม อันที่สองก็คือเศรษฐกิจกับการงาน สิ่งที่เกิดขึ้นเขาไม่สามารถที่จะทำงานเดิมๆได้อีกต่อไป แล้วการที่เขาจะเปลี่ยนงาน บางคนอาจจะ สี่สิบ ห้าสิบ แล้ว ให้เขามาเปลี่ยนอาชีพมันเป็นสิ่งที่ยากมาก และเป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก เรามีคอร์สอะไรที่จะมาช่วยคนเหล่านี้ที่จะสามารถที่จะสมัคร แล้วมาเรียนอาชีพต่างๆ ใหม่ๆไหม อันที่สามก็เป็น infrastructure กับ city planning ที่เป็นบริหารการจัดการเรื่องของเอ่อผังเมือง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ mental กับ health wellness ซึ่งเป็นสุขภาพด้านจิต
สุขภาพนะคะ ค่ะ
และด้านร่างกาย ถ้าเราคิดง่ายๆก็คือเมืองสร้างด้วยคน ถ้าเมืองจะฟื้นฟูได้ คนก็ต้องฟื้นฟู แต่บางครั้งเราลืมจุดนี้ เราลืมว่าคนสำคัญ เราเลยสร้างอันนี้สร้างอันนู้นช่วยอันนี้ช่วยอันนู้น ลืมว่าคนยังไม่พร้อมเลย ความหวังยังไม่มีเลย แล้วเขาจะไปต่อได้ยังไง เฟสสุดท้ายเป็นเฟสที่สำคัญด้วย เราจะทำให้เราเข้มแข็งยังไง การฟื้นฟูก็เป็นกระบวนการที่ยาก แต่การฟื้นฟูให้เข้มแข็งกว่าเดิม ยากที่สุด เพราะเราต้องการที่จะดูว่าเชียงรายหรือเมืองของเรา เราต้องทำยังไง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นี่ สาม เดือนแรก เป็นเรื่องของ immediate relief เราต้องไปช่วยคนที่มีที่ที่จะนอนได้ มีบ้านที่สะอาด มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาจำเป็น รวมถึงซ่อมบ้านด้วย แต่ตั้งแต่เดือนที่สองที่เกิดขึ้น เราก็ต้องวางแผนว่าเราจะฟื้นฟูเมืองนั้นได้ยังไง แล้วขั้นตอนนี้ใช้ประมาณ เก้า เดือน ตั้งแต่วางแผนการคุยกัน แล้วก็มีแผนการที่ชัดเจนแบบองค์รวมที่เมื่อกี้เราคิดด้วยกัน ฟื้นฟูเศรษฐกิจด้วย ฟื้นฟูคนด้วย ฟื้นฟูอาชีพ ฟื้นฟูชุมชนหลาย ๆ ด้านเลย เก้า เดือน แต่ในเดือนที่ สิบ เราต้องสร้างให้เชียงรายเข้มแข็งกว่าเดิม เราต้องทำยังไง คือเราต้องมี pre-disaster plan คือตอนนี้เราต้องวางแผน ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นอีกที เราต้องทำยังไง ในระยะสุดท้ายอะเราเริ่มก่อนได้ไหม บางครั้งไม่ได้ เพราะถ้าเราถึงหน้าหนาวเย็นสบายเราก็ลืมว่าน้ำท่วมคืออะไร เราต้องมาแบบใกล้ๆเหมือนปีหน้า ช่วงเดือนสิงหา กันยา
จะครบรอบหนึ่งปี
เราจะเริ่ม
ใช
ใช่
่
ค่ะ
แล้วเราจะเริ่มเตรียมตัว เราจะสอนชุมชน หมู่บ้าน มี response ได้ยังไง